ประชาธิปัตย์ท่านผู้ชมเจ็ดสิบเจ็ดปีใช่ไหมคุณสาธิตสองสี่แปดเก้าโอ้โหจะย่างเจ็ดสิบแปดแล้วนะ
เจ็ดสิบเจ็ดย่างเจ็ดสิบแปด ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาปีนี้นะ คือตอนนี้กรรมการบริหารรักษาการนะท่านผู้ชมสามสิบสองท่านใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าคุณจุรินทร์ลาออกกรรมการก็เลยหมดสภาพอยู่ในสถานะรักษาการ ยังเลือกตั้งหัวหน้าพรรคไม่ได้
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณสาธิต สามครั้งเลยใช่ไหม
ครับ
ครั้งแรกก็ อ่ามาไม่ครบ เลิกเลิกเลิก
คือพักเที่ยง
พักเที่ยง
พอจะลงมติเลือกหัวหน้าตอนพักเที่ยงคนหายไปไม่ครบองค์ประชุม
ครั้งที่สอง นัดแล้วไม่
นัดนัดแล้ว
ไม่มาเหรอ
ยกเลิกไปเอง
ยกเลิกไปเอง
มันมันมีปัญหากันบางเรื่องครับ
เหรอครั้งที่สาม
ลงชื่อไม่ครบองค์ประชุม
ลงชื่อไม่ครบองค์ประชุม แล้วนัดกับครั้งที่สี่เมื่อไหร่
ตอนนี้ยังไม่ได้นัด
ยังไม่ได้นัด แล้วทำไมถึงองค์ประชุมไม่ครบมาสองครั้งแล้ว คือประชุมไม่ได้เหรอว่างั้นเถอะ
คือ องค์ประชุมตามตามกฎหมายเนี่ย การประชุมใหญ่ต้องอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบคน
อ๋อที่ประชุมใหญ่นะ
องค์ประชุมใหญ่ของพรรคเนี่ยมันประกอบไปด้วยสส อดีตสสอดีตรัฐมนตรีของพรรค ประธานสาขาหรือตัวแทนพรรคประจำจังหวัด
อืม
ตัวแทน องค์กรปกครองท้องถิ่นที่ลงเลือกตั้งในนามพรรคนะครับ รวมๆแล้วมันมีประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน
จากสิบกว่าสิบกว่ากลุ่มนะ
ใช่ฮะ
อ่า
ฮะแต่ว่าตามกฎหมายก็คืออย่างน้อยต้องมาสองร้อยห้าสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ อ๋อครับ
ครับ คือถ้าไม่ครบสองร้อยห้าสิบนี่ก็ต้องถือว่าไม่ครบองค์ประชุม
ไม่ครบองค์ประชุมอืม
ทีเนี้ย ตอนไม่ครบองค์ประชุมครั้งแรกเนี่ยมันก็ มีความเป็นไปได้ว่าประชุมเลยเที่ยง บางคนก็ไม่คิดว่าเลยเที่ยงก็กลับบ้านก็อธิบายได้
อ๋อ
แต่พอรอบสามเนี่ย ก็ มีความจงใจของบางกลุ่ม
อืม
ที่ไม่มาลงคะแนน หรือไม่มาลงชื่อเพื่อที่จะประชุมทำให้องค์ประชุมไม่ครบ
ครับ
ซึ่งมันก็มีที่มาที่ไปคุณสำราญนะครับ
อืม
จริงๆเรื่อง ร่วมรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านก็เป็นประเด็น
อืม
ผูกพันกันหรือสัมพันธ์กันกับเรื่องเรื่องที่ประชุมพรรคครับ
ครับ
อาจจะเล่าให้ฟังได้ว่า ตั้งแต่หลังเลือกตั้งครั้งหลังสุดเนี่ย แนวคิด ที่ขัดแย้งกันในพรรคก็คือ พรรคควรจะวางบทบาทตัวเองไปเป็น พรรคร่วม
อืม
หรือไปเป็นฝ่ายค้านดี
อันนี้เป็นกระแสในพรรค ที่เถียงกันใช่ไหม
มันแตกเป็นสองกลุ่ม
อ๋อ
<coughs> กลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็น ส่วนใหญ่ของสสที่มา ตอนนี้ ร่วมกับ ท่านเลขาธิการพรรคนะครับคุณเฉลิมชัย <coughs> ที่มีความเห็นว่า ต้องเป็นรัฐบาล
อืม
นะครับ ก็เลยปรากฏข่าวว่ามีคนนั้นคนนี้ไปติดต่อที่จะร่วมรัฐบาล
อืม
ตอนแรกก็ปฏิเสธแต่ตอนหลังก็ยอมรับว่าไปจริงแต่ไปแก้บน
ไปจริง ครับ
แล้วคุณทักษิณทราบก็เชิญไปคุยกันแต่ว่า
อันนี้กำลังพูดถึงคุณ
ยังไงก็ตามมันมีการคุยกัน
อันนี้คุณเดชอิศขาวทอง
คุณเดชอิศครับตามที่เป็นข่าว
อืม ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอีก ขั้วหนึ่งในพรรคพูดง่ายๆ
อืม
ก็มีความเห็นว่าเอ๊ะ เป็นรัฐบาลมาสี่ปี เลือกตั้งไปแล้วปรากฏ
พ่ายแพ้
สสลดไปครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ ควรที่จะมาถึงจุดที่จะ เป็นฝ่ายค้านด้วยแล้วก็บังเอิญ
อืม
แกนนำตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นก้าวไกลตอนแรก
ใช่
<coughs> แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทย
ก็
ซึ่งในพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะไปร่วมรัฐบาลกับเขาได้ยังไงกลุ่มนี้เขาคิดเนาะ
อืม
เพราะ ยังไม่ได้สอบทานเรื่องอุดมการณ์แนวความคิดซึ่งขัดแย้งกันมาตลอดแต่มันไม่ใช่เรื่องโกรธเกลียดกันนะแต่ว่ามันหลายทางมันไปด้วยกันไม่ได้
อืมอืม อืม
นะครับ สองขั้วนี้ก็สู้กัน
ครับ
บังเอิญว่าตอนนั้นการจัดตั้งรัฐบาลมันยืดเวลาออกไป
อ๋อ
มันก็สัมพันธ์กับ เลือกหัวหน้าพรรค ฝ่ายหนึ่งก็ชูว่าเอาคุณอภิสิทธิ์มาเป็นดีแล้ว แต่คุณอภิสิทธิ์มีความเห็นชัดเจนว่าเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เพราะฉะนั้นขั้วที่อยากร่วมรัฐบาลก็มีความรู้สึกเฮ้ยไม่เอาคุณอภิสิทธิ์เพราะถ้าเอามาเกิดประกาศเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้เป็น
อืมอืม
มันก็สัมพันธ์กันแบบนี้
อันไหนมาก่อนมาหลังนี่ไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนตกลงเลย
ผมว่ามันมัน
อภิสิทธิ์มาก่อนหรือว่ารัฐบาลมาก่อนหรือยังไงประเด็นประเด็นประเด็นน่ะ
<laughs> ผมว่าประเด็นความขัดแย้งเรื่องร่วมไม่ร่วมมาก่อน
เหรอ
ใช่ฮะ
เอาเป็นสารตั้งต้นว่างั้นเถอะ
เป็นสารตั้งต้น
อ๋อ
แล้วกลุ่มที่เขาอยากร่วมรัฐบาลเขาก็มีความรู้สึกว่า ถ้าคุณอภิสิทธิ์ เป็นฝ่ายค้านแน่ๆแต่ถ้าเป็นอีกขั้วหนึ่งก็
อืม
มีโอกาส
อืม
ที่จะไปร่วมรัฐบาลผมก็ยังแปลกใจว่าความจริงนะ พอเลือกหัวหน้าพรรคไม่ได้เนี่ย มาถึงจุดหนึ่งที่เขาตั้งรัฐบาลกันเสร็จแล้ว
อ่า
มีนายกแล้วมีครม.กันแล้วพรรคร่วมจบแล้วเนี่ย
อืม
เอ๊ะเรื่องหัวหน้าพรรคมันน่าจะจบ
ก็
แต่แต่แต่ณปัจจุบันนี้มันไม่จบถ้าดูจากการออกมาให้สัมภาษณ์ของแต่ละฝ่ายเนี่ย
ไม่จบ อ่า
แรงมากนะครับ
แล้วยังไงทีนี้
คือผมพูดตรงๆนะมาถึงตรงจุดนี้นี่ผมคิดว่า ถ้ามันสัมพันธ์กันระหว่างร่วมรัฐบาล กับ เลือกหัวหน้าพรรค เมื่อเขามีรัฐบาลไปแล้วมีนายกไปแล้วมีครม.ไปแล้วเนี่ย ถ้าสสของพรรค ตัดสินใจได้เด็ดขาดว่าเป็นฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่รอแล้ว ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มที่ผมว่าเลือกตั้งหัวหน้าพรรคง่าย
เหรอ
อยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้นะแต่ผมไม่รู้มีดีลลับจริงไหมก่อน สมมติสมมติสมมติมันมีจริงเนี่ย ผมว่าเลือกหัวหน้าพรรคยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ในเมื่อยังไม่จบ มันก็มีทางออกสองทางหนึ่งต้องคุยกัน
อืม
ซึ่งคุยกันเนี่ยก็ต้องเอา แกนแกนหรือตัวระดับนำของทั้งสองข้างมาคุยกันว่าเอ๊ะทางออกของการเลือกหัวหน้าทำไง
อืม
แต่ถ้าคุยกันไม่ได้ผมก็ชี้ตั้งแต่วันนี้โอกาสแตกก็สูง
โอกาสแตกก็สูงคำว่าแตก ก็คือฝ่ายหนึ่งก็ยังอยู่ในพรรค
คือคือ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องไป
ใช่ครับ
ไม่รู้ฝ่ายไหนไป
ครับ ก็คุณเดชอิศบอกแล้วไม่รู้ใครขับใคร <laughs> ผมไม่อยากเห็นนะสภาพแบบนั้นผมอยู่พรรคมาตั้งแต่เป็นยุวประชาธิปัตย์
นี่นี่ ด้วยด้วยความเคารพท่านชวนนะ ก็ยังมีคนแซวเล่นนะ บอกว่าเกิดฝั่งเดชอิศฝั่งเฉลิมชัยขับท่านชวนจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องออกจากพรรคอ่ะ